ตอนนี้เราสามารถตัดต่อเปลี่ยนหน้าง่ายๆในโปรแกรม Canva เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ คุณเปิด Canva ขึ้นมา จากนั้นไปดูเมนูซ้ายมือ คลิกที่ Apps และไปคลิกที่ Search App นะคะ พิมพ์ว่า Reface และกด Enter ค่ะ จากนั้นคุณก็ไปคลิกที่แอป Reface และไปคลิกที่ Use in New Design และคุณก็ไปเลือกที่ Custom Size และใส่หน้ากระดาษที่คุณต้องการเข้าไปได้เลยนะคะ ของผิงจะใส่ไปที่ width หนึ่งเก้าสองศูนย์ และ height จะใช้อยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ และกด Create a new design ค่ะ Original Image คือภาพหลักที่เราต้องการจะเปลี่ยนหน้านะคะ เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกภาพนางแบบที่เราต้องการได้เลย ตรง New Face Image ก็เลือกภาพหน้านะคะ ที่เราต้องการจะเอามาใส่แทนภาพด้านบนได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะแล้วก็คลิกที่ Swap Face รอสักครู่เดียวให้โปรแกรมประมวลผลนะคะ จากนั้นก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ